แม่คือผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ เป็นผู้ให้กำเนิดชีวิต และสิ่งที่ทำให้ความรักนี้ยิ่งใหญ่และสืบสายมาโดยตลอด นั่นก็คือความกตัญญูจากลูกนั่นเอง เช่นเดียวกับลูกชายของเกษตรกรรายนี้ ที่ได้น้ำนมแม่หล่อเลี้ยงชีวิต และได้น้ำยางหล่อเลี้ยงครอบครัว คุณภาพชีวิตครอบครัวนี้หลุดพ้นจากเงื้อมมือภาระหนี้สินได้อย่างไร เชิญรับชมและรับฟังได้ใน ทอชทีวี ตอน น้ำยางน้ำนมแม่
ยางนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ยางก็เข้าสู่ปีที่8แล้วค่ะ
ปีที่8
ค่ะ
ปกติยางนี่เขาจะเริ่มกรีดได้ครั้งแรกนี่ต้องอายุเท่าไหร่ครับ
7 ปีค่ะ
ปลูกตั้งแต่ปีแรกถึงปีที่7
จ้ะ7 ปีเริ่มเปิดกรีดได้เลย แล้วแต่ต้นยางที่มันสมบูรณ์
กรีดนี่เรากรีดตั้งแต่ ตรงนี้
ค่ะ
ด้านบนลงมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
จ้ะจากด้านบนลงมา
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ปุ๊บ
อืม
ถ้ามันหมดแล้วเราก็ เริ่มหน้าใหม่ค่ะเปิดหน้าใหม่
อืม
น้ำยางมัน ก็ จะใช้ทอดมามันก็ไหลออกดีตลอดแล้วก็ มีคุณภาพนะ
อืมมันดูยังไงครับว่ามีคุณภาพไม่มีคุณภาพ
มันสีมันดูที่สีของมันอะ
อ๋อมันจะต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะ
จ้ะ สีขาว
สีขาวเหมือนสีเหมือนกาวลาเท็กซ์เลยนะ
จ้ะ
อืม
ความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ก็เริ่มดีขึ้นเมื่อไส้เดือนกลับมา มีเงินเก็บมากขึ้นเมื่อเลิกหย่าร้างกับธรรมชาติด้วยสารเคมี ไม่นาน ครอบครัวนี้ก็มีสมาชิกใหม่ เป็นลูกสาวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน เพ็ญพรสอนลูกๆอยู่เสมอว่าให้ขยันหมั่นเพียรรู้จักช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราไม่อดตาย ปัจจุบันน้องเจหรือเด็กชายกิติศักดิ์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในโรงเรียนประจำอำเภอ มีผลการเรียนที่ดีเยี่ยม ซึ่งในทุกๆวันเมื่อเลิกเรียนกลับมาถึงบ้าน ก็จะช่วยแม่ทำงานบ้านจนเสร็จ หลังจากนั้นก็จัดแจงเตรียมรับมีดคู่ใจให้คมกริบด้วยความคล่องแคล่ว น้องเจจะต้องตื่นนอนกลางดึกเวลาประมาณตี 3หยิบมีดกรีดยางพร้อมไฟฉายคาดหัวนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เพื่อออกไปกรีดยางกับพ่อของเขาสองคนท่ามกลางความมืดอย่างขมีขมัน จนได้น้ำยางออกมาก็รุ่งสางต้องรีบจัดแจงอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแบบนี้ทุกวัน น้องเจบอกกับทีมข่าวทอชทีวีว่าเขาภาคภูมิใจและดีใจที่มีพ่อแม่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางเพราะน้ำยางที่ไหลออกมาหล่อเลี้ยงคนในครอบครัวเหมือนกับน้ำนมแม่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตเขามาจนเติบใหญ่ทุกวันนี้ การที่เขาตื่นแต่ดึกทุกคืนไปกรีดยางนั้นนอกจากจะได้ตอบแทนพระคุณพ่อกับแม่ที่ให้กำเนิดเขามาแล้วเขายังได้ตอบแทนบุญคุณของต้นยางเหล่านี้อีกด้วยและที่สำคัญอยากขอบคุณอาจารย์ประเสริฐขอบคุณทอชที่ทำให้ครอบครัวเล็กๆหลังนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็รู้สึก ภาคภูมิใจครับที่ ได้ทำงานอะไรช่วยพ่อแม่ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรกับเพื่อน
อืม
พ่อทำช่วยพ่อแม่
อืม แล้ว ในทุกๆเช้าเนี่ยเราพอเรากรีดยางเสร็จเราก็ต้องรีบ เตรียมตัว
ครับ
อาบน้ำ
อาบน้ำไปโรงเรียน
เตรียมตัวไปโรงเรียน
ครับ
อืม เราอายไหมที่มีพ่อแม่เป็นเกษตรกรชาวสวน
ก็ไม่อายครับก็คิดว่าดีครับ
อืม
ถ้าทำเกษตรสวน ทำเกษตรอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ไม่คิดอาย
แล้วเรา รู้สึกยังไงที่ต้นยางเหล่าเนี้ยที่เรามากรีดเนี่ย มันเลี้ยงเรามาเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับต้นยางเหล่านี้บ้าง
ก็รู้สึกว่า มันดีครับมันมีค่าเป็นต้นทุนให้ในวันข้างหน้าอนาคตยังไงแบบนี้ครับ
อืม ก็คือเป็นน้ำยางที่หล่อเลี้ยง
ก็ ครับ
ครอบครัวเราแล้วก็เลี้ยงตัวเราด้วย
ครับ
อืม รู้สึกภูมิใจที่ได้ตอบแทน แผ่นดินตอบแทนต้นยางเหล่านี้
ภูมิใจมาก ที่ได้ตอบแทน
แล้วพ่อแม่เรานี่สอนเรายังไงบ้างในทุกๆวัน
ก็สอนว่าให้ ทำไร่ช่วยพ่อแม่อะไรแบบนี้ครับ ก็ไม่ไป เสพยาอะไรไม่ไปเที่ยวแต่อะไรแบบนี้ให้อ่านหนังสือที่บ้าน
เห็นว่ามีน้องสาวด้วย
ครับ
น้องสาวเรียนอยู่ชั้นไหน
ชั้นป.3 ที่โรงเรียนที่บ้านนี่นะครับใกล้ๆบ้าน
แล้วเนี่ยอย่างตอนนี้เรามีความรู้ในเรื่องยางใช่ไหมเรามาช่วยเนี่ยเราได้ศึกษาอะไรไปบ้างเห็นแม่ว่าเราก็กรีดยางเก่งมาก
<laughs> ก็รู้อยู่ครับ <laughs> แต่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
ก็คือเราก็ตั้งใจ ที่จะเรียนรู้ไปด้วยใช่ไหม
ก็เรียนรู้ไปด้วยครับทำไปด้วย
เห็นว่าลับมีดเก่งด้วยนี่เรารับทุกวันใช่ไหม
ครับรับทุกวัน ก็จะคล่องไปเอง
อยากให้เรา ฝาก อะไรถึงอาจารย์ประเสริฐฝากถึงทอสหน่อย
ก็ ฝากถึงทอสก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้ ครอบครัวเราให้แบ่งเบาภาระ แบ่งเบาต้นทุนให้น้อยลง
ก็คือครอบครัวเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้นทุนก็น้อยก็ ต้นทุนก็จะสามารถไปใช้อย่างอื่นได้ครับ
จ้ะ ก็ อยากให้ คนไหนที่ ท้อแท้หันมาทำการเกษตรให้คิดว่า เกษตรคือชีวิตจิตใจของเรา พ่อแม่เราทำมา เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็ต่อสู้ เป็นกำลังใจให้ครอบครัว แล้วก็ ทุกๆอย่างค่ะ อย่าไปคิดอะไรมากมายขอให้เราทำให้ได้ทำให้ดี ให้วันพรุ่งนี้ของเรา ดีกว่า เมื่อวาน วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน แล้วใครๆก็ บอกว่า หนองบัวลำพูเนี่ย เป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุด ก็ ต่อไป5 ปีข้างหน้าเนี่ย เขาต้องเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยพืชเศรษฐกิจ อย่างยางพารา ข้าว มันสำปะหลัง หรือว่าอ้อย และล่าสุดก็จะเป็นปาล์มน้ำมันค่ะ แล้วเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ หันมาใช้ทอส หันมาใช้ทอสกัน ทั่วหน้าแล้ว เพราะว่า เขาก็คงจะเหมือนพี่ค่ะ ใช้มันได้ผลเขาก็ใช้มา ประหยัดรายจ่ายของเราด้วย
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวเสี้ยวเล็กๆที่สำคัญยิ่งจากชีวิตจริงของเกษตรกรชาวสวนยางพาราไทยผู้ให้ชีวิตเสมือนแม่ที่หล่อเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมจากอก ตราบใดที่ยังมีเกษตรกรไทยที่ยังมัวเมาอยู่กับปุ๋ยเคมียังหย่าร้างกับธรรมชาติด้วยสารเคมี น้ำยางที่ไหลออกมาก็จะมีน้ำตาหลั่งไหลออกมาด้วยเช่นกันครับ ธานัท มูลทองสง ทอชทีวี รายงาน
เมื่อก่อนพ่อแม่ฉันยากจนคนแค้นแสนรำเค็ญ
ขอบคุณอาจารย์ประเสริฐที่
เช้าเย็น
มีรายการดีๆอย่างนี้
ต้องออกไปทำสวน
ที่เป็นกำลังใจให้ แต่ก่อนก็ท้อแท้สิ้นหวังมาก
จำพร่ำสอนจงเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบ
พอได้ยิน อาจารย์พูด ให้กำลังใจ รู้สึก
ปริญญา
เข้มแข็ง
ไม่ต้องมา
มีกำลังใจขึ้นมา ที่จะต่อสู้หรือว่าจะทำอะไรทุกอย่าง
ลำบาก เหมือนแม่พ่อ
ดีใจที่อาจารย์มองเห็นว่า เกษตรกร
มาวันนี
ไม่ใช่คนรากหญ้าค่ะ
้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีเคมีลวงตา
คุณผู้ชมก็ได้เห็นชีวิตของ
นำพาแต่ความ
พี่เพ็ญพรกับน้องเจ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนยางที่ในอดีตนั้นพี่เพ็ญพรเองก็ไม่ได้มีความเข้าใจถึงความรักของธรรมชาติที่มีต่อชีวิตเกษตรกรอย่างพี่เพ็ญพรและน้องเจ ผมนั่งพายเรืออยู่กลางสายน้ำแห่งนี้ ซึ่งสายน้ำแห่งนี้ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับสายน้ำ แห่งความรักของธรรมชาติ ที่ดูแล หมู่มวลมนุษยชาติได้หลากหลายร้อยชีวิต เช่นเดียวกับ ผลผลิต ที่เป็นผลผลิตจากธรรมชาติที่ ธรรมชาตินั้นเลี้ยงดูมนุษย์ผ่านต้นยางพารา และสายน้ำแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนกับน้ำยางพาราของพี่เพ็ญพร ที่เปรียบเสมือนกับน้ำนมแม่ที่หล่อเลี้ยงน้องเจมาจนเติบโต นี่แหละฮะ ความรักของธรรมชาตินั้นยิ่งใหญ่ไพศาลจนกว่าที่จะอธิบายได้อย่างครบถ้วนได้ พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่าน ในอดีตนั้นเองก็มีความเข้าใจผิดเหมือนกับพี่เพ็ญพร คิดว่าการปลูกข้าวแล้วปลูกข้าวโพด อย่างที่พี่เพ็ญพรเองก็ล้มเหลวจากการใช้แต่สารเคมีแต่เพียงอย่างเดียว วันนี้พี่เพ็ญพรเอง ก็ได้ถูกความรักของธรรมชาติ หล่อหลอมมาจนกระทั่งได้ค้นพบ ว่าแท้จริงนั้นแล้วความรักของธรรมชาติก็คือการที่เราไม่หย่าร้างกับธรรมชาติด้วยสารเคมี นวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่ดีใช้และดินต้องมีไส้เดือน ก็ทำให้พี่เพ็ญพรนั้น ได้ถูก เปลี่ยนชีวิตด้วยดินที่ดี และชีวิตพี่เพ็ญพรและครอบครัว ก็ดีขึ้น ส่วนน้องเจนั้น ก็เป็นแบบอย่างที่ดี ผมอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นชีวิตของน้องเจว่า ความรู้ที่ได้จากสถาบันการศึกษาและความรู้ที่ได้จากอาชีพของตัวเองเนี่ย มันต่างกันอย่างไร เปรียบเสมือนกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ย น่าจะเดินไปบนถนนอาชีพของการเกษตรด้วยดินที่ดีคู่กับการใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช่เอาแต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเอาแต่สารเคมีอย่างเดียวแล้วเราไปหย่าร้างกับธรรมชาติโดยสิ้นเชิง เช่นเดียวกันครับ น้องๆที่เรียนอยู่นะ เราควร เรียนรู้และศึกษาจากสถาบันที่ตัวเองเรียนจากโรงเรียนจากมหาลัย แต่ส่วนหนึ่งที่น่าจะเดินควบคู่กันไปด้วยก็คือ ความรู้และการศึกษาจากอาชีพของตนเอง นี่แหละฮะน้องเจเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กที่ดี วันนี้ความรู้และการศึกษาในสถาบันการเรียนเป็นการเรียนรู้เพื่อสะสมความรู้แต่ความรู้ที่น้องเจได้จากการประกอบอาชีพทำสวนยางกับแม่ควบคู่กันไปแต่ละวัน ทำให้น้องเจนั้น ได้มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตจริงกับอาชีพ ชาวสวนยาง อย่างนี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า อาชีพกับการศึกษาการศึกษาที่ควบคู่ไปกับอาชีพ ผมคิดว่าแม่ลูกและครอบครัวนี้น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีของเกษตรกร ผมเองอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมัน มีความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับ ธรรมชาติ วันนี้ดินที่ดี ที่ให้เป็นปุ๋ยที่ดีได้กับต้นยางพารา ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะเราเปลี่ยนแค่ความเชื่อ ชีวิตก็เปลี่ยนได้ และที่สำคัญ ดิน ผลิตได้ทุกสรรพสิ่งแผ่นดินนั้นเปรียบเสมือนดั่งโรงงานที่ผลิตได้แม้แต่ครอบครัวอันอบอุ่น ถ้าดินนั้นยังดีอยู่ เอาละฮะผมคิดว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นแล้วว่าเพราะดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน
หลังเป็นสายน้ำยางไหล ดังอุ่นไอ น้ำนมแม่ จะกลับไป เฝ้าดูแล สวนยางด้วยดินที่ดี เหนื่อยพอแล้วจะพอจ้าแม่จ๋าหนูขอตอบแทนพระคุณปลดหนี้สินหนี้ความทุกข์ระทมพร้อมตรมจากสารเคมี จะกลับไป คืนชีพด้วยดินที่ดี
เพราะดินที่ดีนั้นให้ธาตุอาหารให้ความชุ่มชื้นให้ไส้เดือน